คือผมตอนตอนที่ไม่ได้เข้าเมืองกันนะครับผม
อ่า
ผมไปดูลุงครับที่ stream ครับแล้วแล้วลุงพูดถึงเรื่องไอ้
อ่า
ต้องดึงครับลุงดึงงอกดึงงอก
อ้าวลุงฟัง
เคยเคยเกิดเหตุการณ์นี้อยู่เขาจะให้เนี่ยสี่คนเพื่อนกันเนี่ยโหวตกันเองเลยว่าใครจะตายก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงตอนนั้นค่อยว่ากันก็ได้เดี๋ยวพวกมึงก็ต้องเปิดโหวตกันว่าใครจะอยู่ฝั่งใครและใครจะเป็นคนตายแทนโอเคโอเคใช่เหรอมึงมีปะไหนเอามาดิหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
มันเป็นคลิปนานแล้วไอ้แฟงมันเอามาเปิดใหม่เว้ยเฮีย
เบสวันมีแต่เออเชี่ยแม่งเทจัดไอ้เหี้ยมึงดูตัวมันดิ
ไอ้เบสวันมึงมีอยู่เป็นยังไงนะมึง
มันอยู่เป็นมันอยู่เป็นความผิดเมื่อกี้นี่ถือว่าหายแล้วกัน
ความผิดเมื่อกี้นี่หายเดี๋ยวไปซื้ออะไรง้อลุงดีกว่า
ใหม่ได้ไม่ใช่หรอเบสวันใช่ไหม
ไปซื้อรถไฟฟ้ามาให้ลุงดีกว่า
ชอบ skin เหมือนกันนะเบสวันพวก skin อาวุธอะไรเงี้ย
แต่ถ้าพี่ให้ผมอ่ะพี่ไม่ลองซื้ออะไรมาง้อลุงเลย
ไอ้เบสมันรวยอย่างวะไอ้เหี้ย
กูเพิ่งไปปล้นมันมาล้านนึง
ให้ผมคือโจ๊ก
โอเคน้องไอ้พัดอ่ะ
ไอพวกชอบลับหลังคนดูเหมือนกันน่าโดนเตะปากไม่ใช่เองใช่ไหม
ไม่ใช่
ลงชุดไปไม่รู้
ไม่ใช่ครับพี่ชายไอ้แฟงไอ้นั่นมันคลิปเก่าแล้วนะน้อง
ไอ้มาดีไปไหนวะไอ้มา
มันดี
พี่ว่าลุงเขาสนไหม
มันนี่ดิอะไรนะอะไรนะน้อง
แล้วพี่ว่าลุงเขาสนไหมเอาถ้าเขาได้ยินอ่าสมมติสมมติอัน
เออเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลุงกันแกตรงๆก็ได้
อ่าอ่าเออผมเปิดให้ฟังด้วยนะงั้นถ้าพี่ถ้าพี่
อ๋อแล้วแล้วมึงจะเปิดเพื่อ
อ้าว
อันนั้นมันใน stream มันนานแล้ว
อ๋ออันอันนี้ไม่ใน stream เนี่ยเอา
กูจะดูลุงเนี่ย
ไอ้อันเนี้ย
ทำไมต้องลุงด้วยครับพี่ต่อ
เอออ่ะอันนี้ไม่ไม่ไม่ใน stream เนี่ยเนี่ยเพื่อนกูน้อเนี่ยเอา
ทำไมต้องลุงด้วยครับพี่ต่อ
เพื่อนกูเนาะ
เนี่ยเอา
ก็มีหอยพัดด้วย
เอ้าไม่ผมผมไม่มี
เอา ผมไม่มีเอาดิผมไม่เคยพูด
มีไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ผมไม่เคยพูดนะ
ไอ้แบงค์มึงอัดไว้ดีล่าสุดอะไอ้ที่ที่เราอยู่บนเขาอะที่มันบอกไปปล้นอะ
อะไรอันนั้นผมบอกแก๊งอื่นนะมัน
ไม่ไม่ใช่นะ
แก๊งอื่น
ผมไม่ได้อัดไว้
โอเคกูพี่เองโอเคไว้กูคนเดียวไอ้เนี่ย
ก็พี่จะขายกันผมไม่บอกลุงเลย
ไม่ก็อ่าขอโทษก็แค่บอกเฉย
ผมงงขายกันเพื่อนเนี่ย
เออ
เออพี่ต๊อดเนี่ยอยู่ดีจะมาขาย
ไม่มึงมึงไอ้ด้วยไอ้แฟงเว้ยไอ้แฟงก็จะมาขายพี่เว้ย
เอาเอาก็พี่ทำ
ถ้าจะขายกันก็แยกกันดีกว่าถ้างั้นนะ
เออเอาเอาแยกกันไปเลยงั้นนะเออ
เออ
แล้วก็จะขายด้วยก็จะขายด้วย
เออโอเคโทษน้องขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาไงดีปล้นต่อไหมเนี่ย
ไป มันไม่มีอะไรทำ
เล่น airdrop
ไอ้ดอกกี่โมง
ครึ่งอีกครึ่งชั่วโมง
เออได้ได้ airdrop ก่อน
แล้วทำอะไรรอ
ไม่ไม่เอ้ยมีมันมีคนโดนมานี่หน่อยดิมามานี่ก่อน มันมีคนโดนจบโลด้วยจริงๆเหรอ
เสียงใครกินน้ำท่อม
มันมีคนโดนจบโลจริงๆเหรอ
มี
เอาดีๆเรื่องอะไร
จริงๆจริงๆก็รับหลังรับหลัง
ไอเอ็กไงพี่ไอเอ็ก
เออ
มึงรู้จักไอ้เอ็กเอ็กไหนวะ
ไม่รู้เห็นเขาเรียกกันไหม
เขารับหลังลุง
รับรับหนักไหม
อะไรนะ
รับว่าเลย
น่าจะน้อยกว่าพี่นะผมว่า
เออเออน้อยประมาณเนี้ยน้อยหรือน้อยกว่าประมาณเนี้ย
อุ้ย ผมไปขอสารภาพกับลุงดีกว่าวะ
เอาผมเปิดย้ำด้วยเอา ถ้าพี่ไปสารภาพ ผมเปิดเนี่ย
ไม่พูดเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่รู้หรอก
เออเออเออโอเค
เออ แต่แต่
แต่อะไร
ถ้าผมเปิด
แล้วมึงจะอ่านมาทำไมล่ะแฟง ดูลุงแป๊บนึงนะผมกินข้าวแป๊บนึงนะ
ผมเราไม่งอกอ่ะ
ผมเราไม่งอก ไม่ต้องดึงต้องดึงต้องดึงครับลุงดึงงอก
อะไรเขาก็ลุงก็พูดเขาเขาพูดไงก็ลุงเขาพูดไงในในตอนนั้นพี่ไปดู stream ลุง
อ่ะงั้นให้เป็นลุงฟัง
อ่ะอ่ะไม่ไม่อ่ะมึงเปิดใหม่ดิเมื่อกี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ก็พี่ไปดู stream ลุงแล้วลุงพูดผม
ผมเราไม่งอก ไม่
ไหนไม่ยาสระผมนะ
ต้องดึงต้องดึงครับลุงดึง
เนี่ยต้องดึงครับลุงดึงงอกเนี่ย
เอาก็ดึงงอก
พี่จะถอนงอกลุงเหรอ
ไม่เอาเอาแล้วกูได้พูดไหมว่ากูจะถอนงอกลุงยังไม่ได้พูดนะ
ทำไมต้องลุง
งั้น
ทำไมต้องลุงด้วย
เพื่อนกูเนาะ อันนี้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 ผิดจริงอันนี้ผิดจริง
เออ ก็สองอัน combo กัน
แต่แรกไม่ใช่อันแรกไปดู stream แก
อ้าวเซ็ตจูใจ
โอ้โห แล้วจะมันเดี๋ยวให้สองแสนนะ
เออ
ลบลบด้วยนะ
เอาลบลบลบอ่ะห้าห้าแปดพี่ห้าห้าแปด
จะได้รู้ว่าคนไหนเลียวไม่เลียวใช่ไหมดูตรงนี้แหละ
เปิดนะงั้นไปเปิดนะ
อ่ะขอโทษน้อง
พี่ยังคิดอย่างนี้อยู่อ้าว
ไม่อยากดูเฉยว่าใครเลียวใครเฟกไง
อ่ะงั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่งตอนกูล้มแม่งล้ำ
ใช่ใช่
แม่งตอนกูล้มแม่งล้ำล้ำใหญ่เลยใช่
หรือพี่อยากยอมรับ
เออเออเอาจะไปเปิดให้
แต่ยอมรับอาจจะจบนะแต่เขาไม่จบโลพี่หรอก
เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาเดี๋ยวผมโอนคืนด้วยสองแสนเอาไหม
ไม่เอาน้องไม่เอาเก็บไปเก็บไปเก็บไปใช่
มอไป
ให้ผมโอนคืนตอนนี้ได้นะพี่
ไม่ถ้าพี่ยอมรับตอนนี้ก็ยังทันไง
เออเอาไหมเอาไหมโอนเดี๋ยวโอนคืนเลยแล้วไปเปิดให้ลุงฟังดีกว่าเว้ยพี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
โอ้ยเฮียกูเข้าใจละตอนล้มกับตอนเลียวแม่งแตกต่างกันเยอะ
อะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
ไม่ไอเอ็นนั้นน่ะพี่พี่บอกว่าพี่ไอไอตอนที่เปิด stream อันนั้นพี่ดู stream แก แต่อันที่สองอ่ะไอพูดเล่น ไม่ได้รับหลังอะอย่างอย่างหนักเลยว่าเออไอแล้วขอโทษนะลุงเรียกไอเกมไอไอนู่นไอนี่ เรียกชื่อแกแบบเป็นเสี่ยวอะไรอย่างงี้ไม่มี
เอ้าผมมีตอนพี่เรียกไอ้ไอ้ตีมันมาดคักอะไรไม่รู้อะ
อ่าอะไรอันนั้นเองนะอันนั้นเองนะ
ไม่ผมถามพี่ถามผมถามพี่ว่าพี่ตีเขามาดไหมผมถามแค่นี้พี่บอกมาด
ฮะ
ลุงวิ่งผ่านด้วยเมื่อกี้
อ้าวเอาไงแต่แต่พี่โอนมาแล้วนะถ้าถ้าถ้าจบตรงนี้ก็จบตรงนี้ก็ไปกันไปปล้นต่อ แต่ถ้าพี่อยากสารภาพผมก็จะโอนคืนให้พี่สองแสนแล้วผมก็จะไปเปิดให้ลุงฟัง
อะไรมึงจะไปเปิดทำไม ก็บอกมึงไม่มึงก็ไม่ต้องไปเปิดดิเออเดี๋ยวมันจะไปสารภาพเอง
เอาก็จะเปิดให้ลุงฟังด้วยว่าตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
มันก็ไม่ได้หนักอะไรก็ไม่ได้รับหลังแบบเออแบบ
ก็ไม่ได้หนักก็ไปเปิดให้ลุงฟังอ่ะพี่เลขอะไรเอาเอาเอา
กระเป๋าสี่ห้าเก้า
เอาไปเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะสี่ห้าเก้าไปเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ อ่าอ่าได้
อ่ามันไม่ไม่กูงงกูงงเนี่ย
อ่าจะเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เดี๋ยวค่อยเอา
อ๋อ
เรื่องดีเว้ย
ไม่ไม่คือถ้าพี่ไม่บอกเขาเขาเอาพี่แน่เขาไปรู้ทีหลังอะแต่ถ้าพี่ยอมรับอะเขาไม่เขาไม่ว่าอะไรพี่หรอก
เออไปไปดีกว่า
แต่เดี๋ยวแต่ถ้า
กูจะจำไว้ด้วยว่าใครเลียวใครเฟกไอ้เหี้ย
ไม่แต่เดี๋ยวฟังก่อนถ้าไม่เปิดตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยเรารู้กันแค่นี้เอาเออก็ก็ไปแล้วก็ลบคลิปจบเออแค่นั้นเออก็จบตรงนี้แล้วก็ไปปล้นต่อแล้วก็รู้ไม่รู้อีกตลอดไป
ไม่แกไม่มีคำว่าไม่รู้หรอกเดี๋ยวไปยอมรับแก
ไม่มีหรอก
ไม่อยากโกหกแกไปยอมรับเป็นลูกผู้ชายดีกว่า
เออเอาดิแต่
แต่เปิดให้ฟัง
เอาจะเปิดเพื่อ
เอาก็ต้องบอกบอกบอกให้เขารู้ว่ารับหลังยังไงก็จบ
เอามันไม่ได้รับหลังอ่ะมึงลองเปิดอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะมึงเปิดดิอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะอ่ะอ่ะอันตอนนั้นดู stream แก
ผมเราไม่งอ
ก็อ่ะอ่ะแกดู
ต้องดึงต้องดึงต้องดึงครับลุงดึงงอกงอก
อ่ะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้เงียบฟังเงียบฟัง
อ่ะอ่ะดู stream แกครับ
ทำไมต้องลุงด้วยครับ
อ่าอันนี้ฟัง
ทำไมต้องลุงด้วยครับพี่ต่อ
เพื่อนกูเนาะอ่ะเออไอ้ไอ้นี่ไอ้
อ่าอ่าอ่า
อันนี้อันนี้พี่จริง
อ่าแล้วแต่พี่เลยเอา
แต่อันแรกอะดู stream
เอาแล้วแต่พี่เลย
ไปยอมรับไป
เออ
เออเอา
ผู้ชายผู้ชายแล้ว
จะเปิดให้ฟังนะ
ลูกผู้ชายแล้ว
ไม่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 แต่แฟนโกหกลุงนะบอกว่าไม่มี
ที่ใส่ไอ้แฟชั่นตัวสีแดงๆอ่ะ
ผมผมลืมครับว่าผมมีเอ้าผมก็
อ่าเดี๋ยวค่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยก็ได้
อ๋อโอเคงั้นไปปล้นต่อ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เอามาขึ้นรถขึ้นรถ
อะไรเปิด
เปล่าครับลุงผมจะมีคนอยากคุยกับลุง
ว่าไงใครคุยกูวะ
พี่ตอดครับพี่ตอดคุยด้วยครับ
ว่าไงตอด
เออลุงครับ
เออ
อ้าวอ้าว
คือผมมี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 เรื่องจะบอกลุงครับสองเรื่องครับ
ว่า
เออ
อันนี้เรื่องแรกครับลุงอันนี้
เอ้ยอย่าเพิ่ง คือผมตอนตอนที่ไม่ได้เข้าเมืองกันนะครับผม
อ่าอ่า
ผมไปดูลุงครับ ที่ stream ครับ แล้ว แล้วลุงพูดถึงเรื่องไอ้
นี่นี่
ยาสระผมครับ
ครับลุง
แต่ผมไม่ได้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่นะ แล้วทีเนี้ยลุงบอกว่าเรื่องอะไรงอกๆครับ
อ่าหัวกูงอกเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ได้หมายถึงลุงครับ ลุงบอกมันจะมีที่ลุงบอกว่า
เปิดเปิดเสียงประกอบเลย
ผมไม่ได้ไม่ได้รับหลังนะครับ
เอาเอาเอาแต่ฟัง
ฟังฟังตอนก็ได้ไม่ต้องเปิดฟังฟังเถอะ
ไม่ต้องดึงต้องดึงต้องดึงครับลุงดึงงอกดึงงอก
อ้าวลุงฟังเอาอันอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ไม่ไม่ไม่แฟงแฟงแฟงเปิดทีละอันเอาเอาเอาให้ลุงเข้าใจก่อนดีคืออันแรกอะครับลุงผมไปผมออกคือไม่ได้อยู่ในเมืองกันนะครับลุง
อ่าอ่า
และลุงพูดถึงเรื่องยาสระผมอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
มีมึงจะถอนงอกให้กู
ต้องดึงต้องดึงต้องดึงครับลุงดึงงอกดึงงอก
เนี่ยครับแต่ไม่ได้พูดแบบไอ้แบบด่าลุงเลยครับ
อืมอืมอืม
อ่าอันสองต่ออธิบาย
อันที่สองอันที่สอง
อันสองอันสองอันสอง
อ่าอันสองเอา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 จะอธิบายยังไงเอา
อ่ะ
เอาเอาดิ
อ่าก็เปิดเลยครับผมบริสุทธิ์อยู่แล้วครับ
อ่าอันนี้
ทำไมต้องลุงด้วยครับพี่ต่อ
เพื่อนกูเนาะ
เนี่ยเขาเขาแต่ก่อนหน้านั้นมีแม็กมีอะไรด้วยนะครับแบบแม็กแม็กอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมมีไหมมีไหมก่อน
อ่า
มีครับ
ไม่คือไอ้แฟงมันเอาเสียงมาประสานกันครับ
นั่นน่ะเอาเอาเลย
เอาไหมเอาไหมแล้วก็มาหลอกไถเงินผมอย่างเงี้ยทีละสามแสนห้าแสนอย่างเงี้ย
ลุงด้วยครับพี่ต่อ
เพื่อนกูเนาะ
เนี่ยเอาเพื่อนกูเนาะเนี่ยสุวัสดิ์สุวัสดิ์มันถามดีๆนะ
เฮ้ยมันต้องมีก่อนหน้านั้นดิ
อ่าเห็นไหมใช่ครับลุง
ไม่ไม่ไม่ใช่
มันเอาเสียงมาประสานกันแล้วก็มาไถเงินผมอย่างเงี้ยมันบอกว่าเดี๋ยวโดนลุงนะเอาเงินมาดิสองแสนอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ไถผม
อืม
แต่อันแรกอะครับใช่ครับผมพูดจริงแต่อันนี้ไม่ไม่นะครับ
ผมมาถาม
เอางี้ดีกว่าคือมันมีคนตายว่าเรื่องแบบนี้ด้วยตอนเอาจริงๆอ่ะ
ครับขอโทษจริงครับลุง
ให้ ไปหาหลักฐานเต็มๆมาก็ได้
อืม
แล้วก็เดี๋ยวให้คนในแก๊งเอามาตัดสินว่ามันผิดหรือถูกถ้ามัน
เออเอาไหม
ได้ครับลุงได้ครับขอโทษครับ
จบโลแค่นั้นเองแต่ถ้าถูกก็ก็ก่อนนั้นมันอาจจะแบบพูดแบบมึง
ผมไม่มีไอ้
ตอสก็ได้อาจจะแกล้งไอ้ตอส
ผมไม่มีคำว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้อะไรนะครับ
แต่มี
มึงอาจจะแกล้งไอ้ตอสอาจจะพูดอย่างอื่นแต่มึงบอกเพื่อนแม็กอย่างเงี้ยมึงอาจคือไอ้ตอสอาจจะพูดอะไรมาก่อนหน้านั้นด้วยมันก็เลยบอกเพื่อนแม็ก
ก่อนหน้านั้น
ต้องไปหามาว่าก่อนหน้านั้น
อ่ะเอามาดิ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 อ่ะไหนอ่ะอ่ะเอาดิเอาดิ
วันนี้ผมมีสดๆร้อนๆเลยนะ
เอาดิเอาดิ
ย้อนหลังด้วยนะ
อ่ะมีมีมึงก็มีนะ มันก็มีนะ
แต่พี่นะแต่พี่ใส่ร้ายผมว่าผมไม่นี่ลุงนะ
อ่ะเองก็มีนะ
ถ้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์มันมันมันผิดขึ้นจริงๆอ่ะ
อย่าทำร้ายกันตรงนี้เลย
คนที่อยู่ในเหตุการณ์อ่ะก็ต้องช่วยกันโหวตว่าใครจะตายคนนึงเนี่ยไอ้สี่คนเนี่ย
ปกติเขาไม่ยอมนะเวลาลุงโดนว่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันต้องโหวตกันเพราะว่าเนี่ย
มีนะไอ้พัดอ่ะ
คือคือเคยเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่เขาจะให้เนี่ยสี่คนอ่ะเพื่อนกันเนี่ยโหวตกันเองเลยว่าใครจะตายก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงตอนนั้นค่อยว่ากันก็ได้เดี๋ยวพวกมึงก็ต้องเปิดโหวตกันว่าใครจะอยู่ฝั่งใครและใครจะเป็นคนตายแทน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ตายหรอกของกูเยอะ
เออเดี๋ยวแฟงไปรวบรวมหลักฐานมาก็ได้
ได้ครับ
เออแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันผิดจริงๆก็สี่คน
ไม่ไม่มีนะไอ้แฟงไอ้แฟงจะไปหาตัดอย่างนี้อีกนะ
เอามีไหมมีไหม
พี่ต่อเขาก็รัก
มึงไปคุยกันเองอันนี้อันนี้เรื่องนี้มึงคุยกันเองเรื่องนี้มึงคุยกันเองดีกว่า
ขอโทษครับอันแรกครับ
โอเคไปคุยกันเองไปคุยกันเอง
เฮียจะโดนจบโล
เอาเงินมาเลยสองแสนสี่ห้าเก้าสองแสนสี่ห้าเก้ามาเลย
เอางี้
ค่าอะไร
อ้าวค่าเปิดไหนไหนๆก็ความจริงแล้ว
อะไรไม่ได้
ถ้าจะขายกันขนาดนี้เดี๋ยวผมตายเองไม่ต้องเรียกใครตาย
เออไอ้ไอ้แฟงเลยตัวขายเว้ย
ถ้าถ้าขายเพื่อนกันแบบนี้
เออจริงจริงจริงไปไก่เวทดีกว่าเออไปเวทไม่ต้องเดี๋ยวพี่เองน้องไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปไก่เวทดีกว่า
เรียกไอ้แม็กตอนเรียกไอ้แม็ก
ตอนไหนเอามาดิไหนล่ะไหนล่ะ
ได้
ได้เอามาดิเอามาเลย
กันใช่ไหมได้
เขาพี่บอกนะพี่อย่าเลย
ตัวมึงก็พูดไอ้พาล่าสุดมึงสดกูยังไม่พูดถึงมึงเลย
เปิดย้อนหลังให้เขาตัดนะ
เอาสิไอ้แฟงอะชอบเอาเสียงมาเว้ยเดี๋ยวลุงเข้าใจผิดกูเว้ย
พัดเปิดเลยน้อง
ผมไม่อยาก
เปิดเลยน้อง
เขาผมมีนะที่พี่บอกว่าลุงแม็กไม่ยอมเข้าเมือง
ผมตายดีกว่า
อ่ะก็ใช่อันนั้นพูดจริงเออลุงหายไปไหนวะลุงไปไหน
เออไม่
พี่ตีไปไหน
เสี่ยวเลยพี่เรียกเป็นเพื่อนเลยผมยังไม่มาตัดเลยนะ
งั้นเอานี้ไหมงั้นเอานี้ไหมพี่ต๊อด
อ่ะ
อ่ะอ่ะพี่ฟังนะงั้นเดี๋ยวผมลบแล้วผมก็ไปบอกลุงว่าอ๋อไม่ไม่
อุ้มสาวอ่ะอุ้มสาว
นี่ก็
อุ้มสาวบอกลุงแล้วด้วย
ไม่ผมเป็นตัวของตัวเอง
ใจเย็นนะโดนจบโลนะ
เออบอกลุงเลยแหละ
อ่าบอกเลยบอกเลยผมเป็นตัวของตัวเองเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ยพี่โดนจบโล
แล้วเขาก็จะบอกว่า
เอาไง
เรื่องเช่นนี้มาฟ้องทำไม
สุวัสดิ์โหวตพี่ก็จบแล้ว
เออ
เอาไงเอาไงสองแสน
โดนจบโลนะเอา
อุ้มสาวอุ้มสาวโดนอะไรนะ
มิตรภาพได้อย่างเงี้ยผมขอตายดีกว่า
อ้าว
ผมเป็นตัวของตัวเองทำไม
อุ้มสาวนะอุ้มสาวนะ
เอาไม่เป็นไรเป็นตัวของตัวเองเอาแต่ของพี่หนักนะ
เรื่องอะไรครับ
อ่าเรียกเรียกแม็กแม็กแม็ก
เออ ไม่มีนะไหนนะ
มี
ไหนไหนไหน
พี่หลายเรื่องนะพี่ต๊อดพูดตรง
เรื่องอ่ะเรื่องเรื่องอะไรบ้างอ่ะเรื่องเรื่องอะไร
วันนี้พี่ก็เรียกเป็นเพื่อนเลยนะเนี่ย
ๆคาสูตรอะใส่ใส่สูตรคาบ้านเลยอะ
ฮะ
มีนะมีนะบ้านเราเนี่ย
ไม่ไม่มีมีไม่มีนะ
มีนะ
อ่ะไหนไหนไหนมีมีอยู่มีอยู่ข้างหน้านะมีมีอยู่ข้างหน้านะมีแค่ข้างหน้าไม่เข้าบ้านนะ มีแค่เข้าบ้านนะแต่ไม่ได้อุ้มนะ ไม่เคยอุ้มนะ ไม่เคยกอดด้วย
เอาอ่ะจบแล้วว่ะ
บนเตียงนู่นเลยห้องนู่นเลย
ไม่มีนะไปหาดูได้เลยนะ
ไม่เจียว
อุ้ย
อุ้ยเสียงลุงแม็กด้วย
เอางี้ผมตายเองโหวตผมเลย
เดี๋ยวพี่เองน้อง
ผมอยากตายผมผมผมดีกว่า
โอเคโอเคโอเคไหนอ่ะไหนอ่ะไม่มีเว้ยแฝงชอบมั่วเว้ยแต่มีนะมีรูปนะมีรูปนะ
ไหนพี่มีรูปจริงเหรอ
มีอุ้มอุ้มสาวเลยตอนร้องเพลงเมื่อวานเนี่ยมีสามรูปอ่ะ
ไม่เป็นไรผมเป็นตัวของตัวเอง
เอางี้สองแสนนะพี่จบให้อา
เออเอา
กระเป๋า
แต่พี่ต้อยพี่ซวย
สี่ห้าเก้าเฮ้ยไอ้พัดที่มึงที่มึงยังพูดเลย
อะไรผมไม่เคยพูดเลยมีแต่พี่อะ
เอาเอาไหมมึงจะฟังไหมกูจะเปิดให้มึงฟังเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวย้อนฟังอ่ะมึงฟังนะอ่ะมึงฟังนะมึงฟังนะมึงฟังนะอ่ะเนี่ย
งั้นเอางี้งั้นเอางี้งั้นเอางี้พี่ต๊อด
หนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เป็นหนึ่ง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 ลองลองฟังเสียงไอ้พัดก่อนนะ
อ่า
มีทั้งพี่โนมีทั้งลุง
อะไรลุงผมไม่เคยพูดเลย
เป็นหนึ่งนะนี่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 ล่าสุดเลย
ไหนเอาดิมันไม่มีหรอกครับ
อ่าดูแลเปอร์มันไม่ได้แขนนะมั้งการบ้านมันไม่มาแม่งเอ้ย
ที่ตีพี่เวทนะผมจะได้ของแม่เมื่อกี้ไอ้เยี่ยงออกที่ตีพี่เวทนะผมจะได้ของแม่พี่เอาผม
นั่น
เลยแหละวันเนี้ยพี่เสียงงวงเงียมาแล้วเอาลุงเลยแหละวันเนี้ยพี่ตีด้วยพี่โดนพี่ตีเมื่อกี้ไอ้เยี่ยงออกที่ตีพี่เวทนะ
มีมีคำว่าไอ้เหี้ยงอกด้วย
เมื่อกี้ไอ้เยี่ยงออกที่อันนั้นผมด่าแก๊งอื่นนะอันตอนอันนั้นน่ะ
ไม่รู้แต่ตอนเรามีเรื่องแบบนี้กันมึงเองเรียกไอ้งอกไอ้งอกอ่ะ
ไม่
อะไรเกี่ยวอะไรอ่ะ
งั้นงั้นเอางี้งั้นเอางี้อ่ะพี่พี่ตอนเรียกอะไรผมโอนคืนอ่า
เอ่อสี่ห้าเก้า
ตรงนี้ก็แยกกันเถอะ
เรียกเรียกอะไรนะ
สี่ห้าเก้าเฮ้ยไม่แยกจะแยกไปไหน
เรียกเรียกอะไรนะ
เอากันขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวโอเคน้องไม่เอาไม่เอาไปเลยน้องเอาไปเลยน้องเอาไป
กันไปมีแต่บรรลัยอ่ะ
ไอ้พัดเลยเว้ยชอบชอบพูดชอบพูดเอาเอาเอาดีเข้าตัวเริ่มจากไอ้พัดก่อนเลยชอบแบบว่า
ก็พี่เอาผมก่อนอ่ะ
เอาอะไรมึง
ลุงอะแต่พี่พูดเองคนเดียวเลยอ่ะ
พูดอะไร
พี่บอกวันนี้พี่เรียกทั้งลุงเป็นเพื่อนทั้งพี่ตีเป็นเพื่อนเลยตอนเข้ามา
อ่ะพี่ตี
บอกว่าเขาไม่เข้าเมืองอ่ะ
ไม่กูบอกว่าเอ้ยลุงไปไหนครับทำไมลุง
ครับพี่ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยครับพี่อย่า
ก็ไปไปย้อนดูก็ไปย้อนดูดี
ผมไม่ต้องย้อนครับพี่พูด
อ่าเอาหลักฐานมาเปิดกันเหมือนไอ้แฟรงค์เนี่ยเอาหลักฐานมาเปิดดิ
โอ้ผมไม่อยากทำร้ายพี่
แต่เมื่อกี้ลุงไปทีซีแล้วนะ
อุ้ย
เห็นบอก
อย่างนี้ใครซวย
ไปคุยเรื่องอะไรสัญญาจบโล
ฮะ
น่ะเห็นไหมล่ะ
งั้นงั้นเอางี้เอางี้
เอางี้
แยกเดี่ยวเราตาย
แยกกันเราอยู่หรือเปล่า
เออเออเออแยกกันเอ้ย
เอางี้ไหมเอางี้ไหมพี่เขาจบโลเราเราสวนเขาทั้งแก๊งอะพี่เอาไหม
เอาเอางี้เอางี้บอกว่าอยากลองใจลุงอันนั้นตัดแต่งเอาไอ้แฟงมึงบอกไปนะ
อ่าบอกว่า
อยากลองใจลุงอยากจอง
เออ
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 อะไรนะ
งั้นผมรับเต็มดิ
แต่แบบนี้เคยมีนะมีคนจะล้อหลอกผมโดนจบโลเกือบโดนจบจริง
เอองั้นงั้นผมก็รับเต็มดิบอกว่าบอกว่าทั้งทั้งหมดอ่ะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ลุง stream ในซุปครับ
แล้วเราก็คบกันต่อ
โอเคโอเคได้อย่างงี้ดีโอเคโอเค
แต่อยู่ยากอ่ะบอกเลยอยู่ยากอ่ะเพราะพี่ตอจ้องจะเล่นด้วย
เอ้ยชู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 นิ้วก่อนสัญญากันสัญญา
โอเค
อ่าชูชูนิ้วสัญญากันสุวัส
โอเคมา
มา
มามามาชูนิ้วสุวัสชูนิ้วสัญญากันก่อน
คุยกันรู้อย่างนี้เมื่อกี้คือแบงก์อ่ะคนที่ลุงจะเอาเข้าเนี่ยคือมันต้องรีตัวแล้วมันไม่มีของเลยคือของตอนนี้ที่เหลือที่พี่เนี่ยน่าจะได้แค่บิลลี่คนเดียวแล้วของข้าวมันมีของครบ
อ๋อ stream ในซุปเอ้ยน้องแจกลิงก์ stream ลุงดิ
ฟาร์มไม่เท่าไหร่แต่ว่าพี่มองว่า
เอาของลุงให้หน่อย
ยังไงก็ก็ฟาร์มไม่ได้ถึงเท่า
ลิงก์ stream ลุงอะครับ
ของข้าวอยู่ดีลุงเขาเลยพี่บอกตัดสินใจแล้วว่าจะเอาไงเข้าเดี๋ยวพี่วัดวันที่หนึ่งอีกทีแล้วกัน
โอเคโอเค
โอเคไอ้
เอา stream ลุงให้หน่อย
มานี่มานี่มานี่เฮ้ยรวมกันเราอยู่นะ
เฮ้ยพี่นึงพี่เข้าห้องน้ำแป๊บแฟงพี่เข้าห้องน้ำแป๊บนึงเข้าห้องน้ำแป๊บเฮ้ยเอา stream ลุงให้เขาหน่อย
เองเข้ามาในบ้านเลยเนาะเข้ามาในบ้านเลยมา
อ่ะมึงมึงว่าอ่ะไอไอสารตั้งต้นคือใครเอา
พี่ต๊อดพี่เขาชอบบอกว่าผมรับหลังลุงกันผมไม่เคยพูดเลยนะเว้ย
อ่ะไม่ถ้าเขารับหลังมันจะมีเรื่องแบบนี้ไหมอ่ะกูถามจริง
ก็ไม่
เอองั้นงั้นโหวตใครถ้าเราสามสามคนเราโหวตใคร
โหวตพี่โหวตพี่พวกเองต้องใช้ชีวิตเยอะโหวตพี่เลย
พี่ไม่ผิดอะไรไหมพี่ไม่ผิดอะไรไหม
พี่พี่เอง
ไม่พี่พี่ต้องดูสารตั้งต้นด้วยว่าใครอ่ะ
ก็จะได้จำกันนะว่าโอ้โหถ้าขายกันขนาดนี้ก็อย่ามีเลยชีวิต
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเสียสละเองแหละเป็นพี่ชาย
พี่ปื้พี่ปื้
พี่ตอนไม่ต้องตายหรอกพี่ตอนไม่ต้องตายหรอก
เอ้ย
รู้อยู่
ใจเย็น
นี่ไงสล็อตว่างพอดีเลยหนึ่งหนึ่ง
ให้เขาอยู่อะ
อุ้ยแต่แต่พี่ตอนเป็นคนเริ่มนะพี่ตอนเป็นคนเริ่มนะ
เอาขายขายลุง
โอ้รู้อยู่เขาอยู่ปะวะเองว่ามือวะ
มาแล้วพี่
พี่ต๊อดเดี๋ยวพี่ห้องน้ำนานชายคนเนี้ย
เอ้ยแต่แต่เอางี้เอางี้เราเราช่างเรื่องพวกนั้นเลยถ้าแต่ถ้าเรารวมกันอะเราอยู่นะเว้ยแค่เราไม่มีใครพูดสี่คนนี้ไม่มีใครพูดสักคนตรงนี้คือจบ
โอ้ผมไม่พูดแต่พี่ต๊อดเขาชอบบอกเขาจะล่อผมไม่พี่ต๊อดอะเขาชอบบอกผมรับหลังอะไรถ้าพี่พี่ก็รู้ถ้าลุงได้ยินเขาก็ฉุน
อ่า
ดูดิพัดจะพูดอะไรต่อ
ไม่แต่แต่ถ้าเรารวมกันเนี่ยอะเราไม่คิดเรื่องที่ผ่านมาเลยเราแล้วเราไม่จะได้ไม่ต้องโหวตไม่ต้องอะไรด้วยเราอยู่กันครบหมดเลยเอา
เอออันนี้ก็ดีนะนี่
จริงนะ
เออแล้วเราแล้วเราก็
นี่จริงนะจริงนะนี่
สุวัสด์เองก็อย่าไปแซะไปแขวะพี่เขาดี
ก็เขาชอบเอาผมมา
เอออ่ะอ่ะพี่ตอนก็อย่าเอาเอาเอาสุวัสด์ได้ไหมเอา
โอเคโอเคโอเคน้อง
เอออ่ะก็ไม่มีใครเอาพี่ตอนเหมือนกันแล้วก็เราเราก็ยังคบกันต่อนะโอเคไหมงั้นไม่มีใครตายไปบอกลุงว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด เป็นคลิปที่คนคนดูโทษคนดูโทษคนดูบอกว่าคนดูตัดต่อ
โอเคโอเค
เอามามาสัญญา
พี่แฟงไหนขอและดูลิ้นหน่อยพี่
อ้าวอ้าวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอ้าวงั้นกูตัดตัดไปให้พี่โนฟังนะโดนกันชีวิตจริงเออ
ไปหาพี่โนดีกว่าปะ
เออเออเออเรียกโนโนโนอ่ะเอาเอาเนี่ยคนอื่นจบมึงไม่จบเนี่ยเอามามามา
เออจริงนะ
โอ้
เอาจะจบไหม
ตายกันให้หมดนี่เลยไหม เกิดใหม่เถอะ พบคนอื่นเถอะพี่ชีวิตนี่อยากตายแล้วเนี่ย
ขอบคุณ กินข้าวแป๊บนึงครับ
มากลับมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเป็นลมอ่ะ
เอาไงเอา
อะไรเป็นเอาอะไรเรื่องอะไร
เอามึงแขวะเมื่อกี้
เอา
ก็บอกว่าให้ลืมเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดคบกันเหมือนเดิม โอเคไหมห้ามแขวะกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ยกเว้นเรื่องใหม่ไม่เกี่ยว อ่ะห้ามแขวะกันนะสัญญานะ เอาพี่ต๊อดเอาพี่ยังไงเนี่ย
ไม่พี่บอกไปแล้วว่าโอเค
อ่ะอ่ะมามามาสัญสัญญากันสัญญากันบอกว่าไปบอกลุงว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่มีไม่มีมามาสัญญากันสุวัสดิ์สัญญา สุวัสดิ์
เออสัญญาแล้ว
ไหนไม่เกี่ยวอ่ะไอ้พัดไอ้ไอ้พัดอะชอบโบยเว้ย
เอออ่าสัญญาไหม
อะไรเนี่ยโอ้พี่กรณ์เขายังรู้ความอ่ะ
พี่พี่สัญญาด้วยพี่
เลยแฟงดิ
แข่งไม่จำกัด
ดูดิดูดิ
พี่เวทสัญญาด้วยพี่เวท
ล้านนะเฮียได้คืนมาแปดร้อยล้านได้แปดร้อยล้าน
เขาไม่สัญญาเขารู้
อ่าเออนี่ไงขอสัญญากันหมดแล้วเออ
สิบหกล้านเฮียไอ้สิบหกล้านล้านรวยจัด
เอ้ยไปไปบอกลุงกันเถอะไปบอกลุงกันเถอะว่า
ไอ้เหี้ยเปิดมึงเดี๋ยวเหี้ยแฟงเลย อย่างเหี้ยเลย
ขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ที่สุดเลยมาวันนี้ ลุงครับลุงครับ
ไม่
พี่ต๊อดมีอะไรจะบอกครับ
เออว่าไงคุยคุยอะไรกับกูอีกเนี่ย
เอ้าแฟงบอกดิ
อ๋อ ไอเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่า
ใช่เหรอพี่ผมเห็นปากหลามเป็นสกิน
มันมันเข้าใจผิดกันหมดเลยอะครับ
อ๋อ
ผมไปเคลียร์มาใช่ครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
ใช่ใช่ครับ มัน
ไม่มีอะไร
ขอขอกาแฟ
แต่แต่แต่คลิปน่าจะหมดแล้วเนาะคลิปเสียงหมดแล้วเนาะ
หมดหมดแล้วครับไม่
มีแค่อันเดียวครับลุงอันแรกครับ
มีแค่เดียว
ใช่ครับ
โอเค
อุ้ยทำไมมันทำไมมันไม่ค่อยแรง
ขอโทษด้วยครับลุง
เออถ้ามึงมีก็บอกแล้วกันนะ
โอเคครับลุง
โอเคครับ
ไหนไหนพี่
อ่ะจบนะจบนะจบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหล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 อุ้ย
เอาเอาจบนะจบนะจบนะ
เออจบนะจบนะจบนะ
จบโลนะจบโลนะ
ไหนไอ้ไอ้พัดแซะเว้ยเห็นไหมไอ้น่ะเห็นไหมกูบอกแล้ว
พูดแจ้งเล่น
ไม่ไม่จบไหมจบไหมจบไหม
เออ
จบ
จบนะ
เขาจบกันทุกคน
จบโล
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อโทษพี่จบจบจบครับพี่
เออเออเอาเอาพี่เวทพี่ไม่จบโลแล้ว